สวัสดีครับผมอยู่กับผม GinKunGz รีวิวอีกแล้วนะครับผมและเราก็อยู่กันในเกม Contra Return นะครับเซิร์ฟจีนทดลองอีกเช่นเคยนะฮะคลิปนี้นะก็จะมาแนะนำนะครับตัวละครระดับ A นะฮะก็คือน้อง Browny นั่นเองนะครับเป็นไงเท่จัดปะมันจะสามารถสร้างโรงงานหุ่นกระจิ๋วตัวจิ๋วได้นะฮะหุ่นระเบิดนะครับไงดูค่า acting ซะก่อนนะฮะรู้ว่ามันเหมือนอะไรนะครับเราไปดู skin กันก่อนเลยดีกว่านะครับมันจะคล้ายๆกับตัวชาคุในกันดั้มอ่ะไอ้สีแดงนี่ยิ่งเหมือนเลย <laughs> เหมือนนะเหมือนพวกหุ่นตัวโกงในเรื่องในเรื่องในเรื่องกันดั้มอ่ะเออใครใครดูกันดั้มก็จะรู้เว้ยแม่งโคตรเหมือนอะไล่ไล่ skin ไปนะครับเรามาดู skin กันก่อนเลยตัวนี้เนี่ยเห็นปะดูดิดูดูความเป็นกันดั้มแทบจะแบบก๊อปออกมาเลยทีเดียวนะเทพจัดนะครับทีนี้เรามาดูกันที่นะครับ Hero Spotlight ของทางเซิร์ฟจีนกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะ <coughs> ครับผม Browny เนี่ยเป็นหุ่นยนต์นะครับสาย damage นะครับเป็นตัวที่เลือดน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้บางขนาดนั้นนะครับท่าแรกของเขานะครับก็จะทำการดึงศัตรูออกมาทำการติด stun นะครับดึงศัตรูเข้ามาหาตัวแล้วก็ควงนะครับเพื่อทำการ slow นะครับท่าท่าที่สองนะครับก็จะเป็นการสร้างโรงงานนะครับโรงงาน Browny ครับโรงงานหุ่นยนต์ตัวจิ๋วที่สามารถลอยไประเบิดใส่ศัตรูได้นะครับสร้าง damage นะครับแล้วก็ skill แรกนะครับ passive นะครับก็จะทำให้การดึงนะครับเกิดการ stun นะครับแล้วก็เมื่อควงลูกตุ้มก็จะทำการ slow นะ skill ต่อไปนะครับคือเมื่อเราสร้างโรงงานนะครับมันก็จะมีขอบเขตนะฮะเพิ่มขยายแบบให้ลูกระเบิดอะลอยไปไกลขึ้นนะครับก็ skill ต่อไปนะครับโรงงานนะครับสามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้นะครับเมื่อถูกโจมตีหรือถูกยิงนั่นเองนะครับส่วน skill สุดท้ายนะครับทำให้อาวุธหลักของเรานะครับแรงขึ้นนะครับเมื่อเราอยู่รอบๆโรงงานนั่นเองนะฮะโอเคนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า skill ปลดล็อกปืนที่ใช้ปลดล็อก skill นะมีอะไรบ้างนะครับ skill แรกนะครับก็ใช้เป็น เอ เค นะฮะระดับสามดาวแล้วก็ skill ต่อไปนะครับ skill ที่สองนะครับใช้เป็นนะครับปืน อี เอ็กซ์ นะครับปืนไฟฟ้าที่ได้จากกงล้อนะครับระดับสามดาวนะครับ skill ต่อไปนะ skill ที่สามนะครับใช้เป็น ที วี ซี Gatling นะครับสามดาวนะครับแล้วก็เป็น Gatling B นะครับสี่ดาวนะครับ skill สุดท้ายนะครับใช้เป็น อี เอ็กซ์ ระดับสี่ดาวแล้วก็ธนูนะครับธนูระดับสามดาวนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูการ combo ของ Browny นะครับหุ่นน้อยสกรอยใจว่ามันใช้ยังไงนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวขอจัดตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับ ไปครับผมไปดูกันเลย เราก็รีวิวกันแบบรวดเร็วทันใจนะฮะ ใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะนิยมใน PVP เซิร์ฟจีนในระดับแพลตินัมไปถึง Diamond เลยนะตัวเนี้ยสำหรับคนที่ไม่มี X นะครับใช้เป็นตัวเนี้ยก็โอเคอยู่ เนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กันว่าใช้ยังไงบ้าง skill หนึ่งนะครับแน่นอนครับทำการนะครับดึงศัตรูเข้ามาหาตัว นะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับดึงออกมานะ ดึง อ้าวอ้าว bug bug มีการ bug นิดหน่อยนะอ้าวเราไปดู skill สร้างโรงงานดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะครับปุ๊บนะครับตั้งโรงงานนะครับก็จะ มี ตัวน้อยๆนะฮะเป็นลูกน้องเรานะครับวิ่งไปชนนะครับสร้าง damage นะครับดอกละพันกว่าเลยนะฮะ มันจะติดตามด้วยนะครับ skill แรกนะครับเป็น skill ดึงเข้าหาตัวนะครับปุ๊บนะแล้วก็ควงนะครับ ควงลูกตุ้มทำการ slow ศัตรูนะครับ combo ก็จะส่วนมากที่ผมเห็นเขาเล่นนะก็จะเข้ามาอยู่ห้องตรงกลางนะครับแล้วก็แล้วก็ตั้งนะครับตั้งป้อมนะครับมันจะยิงได้รอบวงเว้ยเวลาบอสเกิดเราก็จะยิงบอสได้ด้วยนะครับดึงเขาเข้ามานะครับเพื่อที่จะ slow เขาแล้วก็ให้ป้อมยิงอะไรประมาณนี้นะครับ combo เห็นปะแรงนะเว้ยมันไปเล่นไปนะ แต่ตัวมันก็อย่างว่าแหละครับมันเป็นตัวระดับ A มันก็ไม่ได้ถึกมากเนาะตัวที่บางพอสมควรเนี่ยโดน skill เขาเนี่ยก็เจ็บเจ็บมากอยู่นะครับป้อมนะครับสามารถกันกระสุนได้ด้วยนะฮะเวลาเขายิงมานะครับ ดึงเข้ามานะครับ combo skill ปุ๊บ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 นะฮะ <laughs> ค่อนข้างที่จะแบบ กวนตีนอ่ะนะเพราะว่าป้อมมันกันกระสุนได้นี่แหละความกวนตีนมันก็คืออยู่ที่ป้อมนี่แหละ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วโห โอเคนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเป็นตัวที่เล่นง่ายมากนะครับผมว่าหลายคนน่าจะชอบนะ คิดว่านะครับ ตัว Browny ระดับ A ก็เอามาแรกๆก็จะประมาณพันพันสองร้อย กว่า พันสองร้อยกว่าๆประมาณนั้นแหละ ง่ายปะโอเคเป็นตัวที่น่ารักแล้วก็กวนตีน ใน สองอย่างนะครับในตัวเดียวกันนะครับ skin ก็รีวิวไปแล้วนะ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละ อาจจะเป็นตัวที่ช้าเชื่องช้านิดนึงเนี่ยโดนเขาไล่กระทืบง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าแลกกับ skill ป้อมนะครับที่แรงมากๆก็ถือว่าคุ้มนะแล้วก็มี skill ดึงเข้าหาตัวนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับฝากกด subscribe แล้วก็คอยติดตามในคลิปต่อๆไปเราจะมารีวิวให้ดูนะผมจะรีวิวให้ดูครบทุกตัวตัวใหม่ๆอ่ะโอเค นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะฮะ